สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้บาเล่เก๋ไก่พาคุณผู้ชมมาที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ ถ้ายังจำกันได้นะคะ ว่าที่นี่เขาเคยจัดตลาดน้ำกันไปแล้ว ซึ่งครั้งนี้ค่ะมีงานที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือเทศกาลผักผลไม้คุณภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะแค่เข้ามาร้านแรกก็น่าสนใจแล้วค่ะเหมาะกับช่วงที่มะนาวแพงในยุคนี้มากๆเลยค่ะ
นี่มะนาวนี้ตอบโจทย์คนกรุงเทพเลยสำหรับคนเมืองโดยเฉพาะเลย
ยังไงคะ
ข้อดีของมะนาววันนี้คือออกลูกดกถึงดกมาก
ดกถึงดกมาก
อยู่ในกระถาง
คือปลูกในกระถาง
เออนี่แหละครับมะนาวกระถางเรียกมะนาวกระถาง
อ๋อคือไม่ต้องแบบคือถ้าบ้านใครไม่มีพื้นที่อะไรอย่างนี้สามารถปลูกในกระถาง
ใช่ถูกต้องเลย คอนโดทาวน์เฮาส์อะไร
คุณผู้ชมค่ะคือเมื่อกี้ค่ะมีคนมาลุ้มสนุกตอบคำถามแล้วยังไงตอบได้เราได้มะนาวฟรีเพราะฉะนั้นของฟรีอย่างนี้บาเล่ไม่พลาดค่ะ
ผมขอถามท่านว่าค่านิยมสิบสองประการ ข้อที่
ทึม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 
ข้อที่สามครับคืออะไรครับ รับฟรีไปเลยครับมะนาวหนึ่งต้นข้อที่สามครับ
ข้อที่สามกตัญญูค่ะ
กตัญญูต่ออะไรครับนิดนึง
พ่อแม่บิดามารดา
ถูกต้องครับ
อ้า
ตรงนี้ครับเรามอบให้เลยนะฮะมอบให้เลยมอบให้
ไม่ได้มะนาวฟรี
ได้มะนาวฟรีหนึ่งต้น
วิให้อย่างนี้จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ให้อย่างนี้จริงๆ
หูพี่ใจป้ำมากเลยปกติต้นหนึ่งเท่าไหร่
มูลค่านี้สองร้อยห้าสิบบาทกับมะนาวพันกระถางพันนี้ครับ
วิ ขอบคุณมากค่ะพี่คะ
แล้วก็อย่าลืม
เป็นมะนาวไร้เมล็ดค่ะน่าจะชอบนะถูกใจใครหลายๆคนแบบมันบีบได้เลยไม่ต้องมาแคะเมล็ดใช่ไหมนี่คุณผู้ชมแม่ค้าใจดีมากเลยอ่ะให้มะนาวฟรีมากับบาเล่ด้วยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวยังไงเดี๋ยวมาบอกนะ
ได้ค่ะ
<laughs> มีเปรี้ยวไม่เปรี้ยวด้วย แต่ละตัวเขาจะมีเสน่ห์แตกต่างกันยังไง
อ๋อหมอนทองก็จะหวาน เรียกว่าหวานเนื้อหนาแต่ก้านยาวก็จะหวานนุ่มหวานนุ่มละมุนลิ้น
อันนี้หามหามคือข้างนอกจะแบบ
น่ะ
กรอบๆข้างในจะแบบนิ่มๆอ่ะ
กรอบ ค่ะ
กำลังอร่อย
เออ
แต่อันนี้
อันนี้มันดังแน่นอยู่ค่ะแน่นก็จะแข็งอยู่นิดนึงค่ะแข็งไปนิดนึงค่ะ
แยกกันยังไง ป้าค่ะเขาบอกว่าระยองฮีสั้นจันฮียาวจริงเปล่า
จริงจ้าแต่ว่าตาดก็บอกหีใหญ่นะ
จริง ฮะ
ตาดหีใหญ่
จันฮีใหญ่
ตาดอยู่ไกลหีใหญ่หี
<laughs> เขาหมายถึงฮิกันนะฮิ
หี
เขาหมายถึงพูดคำสร้อย
หี หียาวหีใหญ่เหรอ
อ้าว
หีมันยาวแบบนั้นไม่ใช่ระยองหีเนี่ย
อ่าไม่มีอะไรแบบว่าแต่ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
<laughs>
เขาต้องการจะมา
What what what's your name?
Nori.
Noli.
Yes.
Noli, I'm Baledes.
バレさん。
Yeah. Is your first time to eat durian?
อ๋อในช่องห้า
Is your first time?
うん。
Have you been in?
Korea?
Have you eat eat?
Yeah. Yeah, my first time. Very
Oh, what is it?
อร่อ ย
How about อร่อย It's 美味しいですね。อันนี้ลูกหยีป่าคือเขาจะกินสดๆเหรอคะ
อร่อย 美味しいですね。
แต่ถ้าลูกหยีบ้านก็คือแปรรูป เขาบอกว่าถ้าไม่ไปแบบลงใต้แล้วไม่ไปกินลูกหยีคือไปเหมือนไม่ถึงภาคใต้อะไรอย่างนี้ แต่ที่นี่มีให้กิน มันชื่อ มันชื่อลูกหยีเพราะอะไร เพราะมันเปรี้ยวอย่างนี้ป่ะคะ
หยีใช่ค่ะ ต้องทำหน้าหยีด้วย
อ่าเปรี้ยวไตเลยอะ คุณผู้ชมค่ะทุเรียนพันธุ์นี้เป็นทุเรียนแบบพันธุ์ในใจบาเล่เลยแหละ หลงลับแลค่ะ เป็นพันธุ์พื้นถิ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์ใช่ไหมคะ
หลงลับแลนะคะ กินแล้วต้องติดใจค่ะ หลงต้องต้องหลงไปลับแลเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อจะละเอียดแล้วก็เม็ดจะลีบค่ะ
เม็ดรีบไปไหนคะเนี่ย
รีบเม็ดนะคะ
<laughs> โห นี่มันมะม่วงหรือมะละกอนี่มันใหญ่มาก อันนี้พันธุ์อะไรคะอันนี้ โชคไพบูลย์คือโดยโดยพันธุ์ของเขาคือจะเป็นมะม่วงใหญ่อย่างเงี้ยเหรอคะ อันนี้กินกี่วันหมดคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะ แตงโมค่ะ มีสีส้มด้วยอะดูดิ นี่ค่ะคุณผู้ชมเต็มไม้เต็มมือเลย จะบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่น่ารักมากๆ ใช่ไหมคะแม่ค้า
ใช่จ้า
งานเทศกาลผักผลไม้คุณภาพนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็มาเที่ยวได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่จะเห็นผักผลไม้แล้วก็อาหารพื้นถิ่นของแต่ละภาคแต่ละจังหวัด งานมีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ แต่ตอนนี้หมดเวลาของบาเล่เก๋ไก่แล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย